ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมที่ลงสู่สนามครับวันนี้ชัยนาทฮอร์นบิลครับมาในเสื้อสีชมพูกางเกงดำถุงเท้าชมพูครับส่วนหมานีมังกรระยองเอฟซีเจ้าบ้านครับมาชุดเก่งสีกรมท่า
ให้สัญญาณคิกออฟแล้วครับมา ทางชัยนาท ฮอร์นบิลครับได้คิกออฟก่อนใน เทพิทักษ์ครับขึ้นทางขวา จิ้มมาให้กับชูลป้าครับบางบอลไหลมาถึงเทพิทักษ์เทพิทักษ์เดาะบอลมาชูลป้าแล้วหวดแล้วเรียกมาไม่สกอร์ครับสกัดบอลแล้วยังไม่ออกครับเชียงยังหม่งมา มงคลชัยครับกระเดาะบอลขึ้นไปแล้วข้ามมาแล้วสิครับมาถึงโชตะครับโชตะมีความเร็วโชตะหวดก่อนเลยครับมาโต เหลียวมะไปถึงบอลแล้วยอดรักก็เติมขึ้นไปแล้วครับขึ้นมาทางซ้ายครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจครับเลียวมะอิโตะรอทางยอดรักครับยอดรักมาประคองเลียวมะเปิดบอลชูลป้าครับมงนิดเดียวครับมา เปิดสินให้สัญญาณแล้วครับ วารินทร์ครับกึ่งยิงกึ่งเปิดแล้วบอลตกพื้นครับมาคุณจวง เล่นสั้นๆกับชูลป้าชูลป้าอยู่ข้างในแล้วใครจะหม่งแล้วครับเลี้ยวมาครับมาโอ้อีกครั้งครับคาตาโนะครับทิ้งไปให้กับทางยอดรักครับยอดรักได้แล้วดอกบอลโอ้โหชนด้วยครับเป็นจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเลยครับโอ้โหครับทศพลศรีบอลขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ถูกชนเต็มๆเลยครับโอ้แล้วเป็นจังหวะตัวสุดท้ายด้วยครับ เป็นใบแดงไดเรกด้วยครับสำหรับผู้เล่นอย่างทศพลศรีเตชะครับโอ้โหน่าเห็นใจครับ มาชมจังหวะนี้ครับ ขึ้นบอลมาทางซ้ายครับที่คาตาโนะแล้วเห็นยอดรักครับเติมขึ้นไปนะครับจังหวะนี้ยอดรักถึงบอลก่อนชัดเจนครับโอ้แล้ววิ่งมาชนยกเข่ากระแทกเต็มๆครับแล้วเขาเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายด้วยครับถ้ามาดูจากจังหวะรีเพย์ครับ มีผู้เล่นที่เข้ามาแต่ว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วโดดชนเต็มๆครับก็แม่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงครับผู้ตัดสินไม่สินให้สัญญาณลูกจุดโทษครับเทียโก้ชูลป้าครับอยู่กับบอล ชูลาป้าดึงแล้วยิงเรียบร้อยครับกลางประตูครับ1-0ครับสำหรับระยอง FC ครับขึ้นนำในนาทีที่ 45 ครับได้ประตูขึ้นนำถูกช่วงเวลาพอดีครับ ก็เป็นประตูที่ 7 ครับของ
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน พวกเรามาเชียร์ ครับสำหรับผู้ทำประตูแรกครับให้กับสโมสรระยองเอฟซีครับผู้เล่นหมายเลข10ครับเตียโก้ ชูราบ้า
อีกทางวรินทร์ครับไหลเข้ากลางเลนสั้นๆครับ คาตาโนะครับไปจนถึงเทพิทักษ์แล้วทิ้งมาให้เลียวมะทางฝั่งซ้ายครับหลุดเดี่ยวขึ้นมาแล้วครับเลียวมะอิโตะ เดี๋ยวมาลากจี้ครับเทพิทักษ์เติมขึ้นไปเรียวมาพลิกเข้าขวาไหลมาที่คาตาโนะมา ถึงแล้วครับ ยังติดที่กนกครับแล้วเคลียร์มาจนถึงเชียงชอง เชียงครับเสียบอลให้กับพงศกรครับย้อนมาที่ อภิวัตรครับมาพยายามจะแทงทะลุให้กับอุเทนครับแล้วมาเข้าทางเลี้ยวอ้าวทาง ยอดแล้วครับกดด้วยซ้ายแล้วโอ้โหติดฉลับไหมไม่ช้านิดนึงครับมายังอยู่ที่วสุศิวกิจย้อนหลังไปเซตใหม่ที่ทางผู้รักษาประตูเลยครับ นพคุณ ขึ้นมาทางซ้ายครับที่ยอดรักครับเลียวม้าครับเอาแล้วครับเติมสวยมากครับเลียวม้าหลุดมาแล้วเลียวม้าเลียวม้าเข้าซ้ายแล้วกดเรียบร้อยครับ2-0ครับเลียวม้าอิโตะครับโอ้โหทำประตูที่2ให้กับทีมและเป็นประตูที่4ของเจ้าตัวด้วยครับฤดูกาลนี้ครับสำหรับเลียวม้าอิโตะผู้เล่นหมายเลข41ผู้เล่นชาว
ไม่แทนด้วยครับ
ไหลบอลสวยมากครับยอดรักแล้วเลี้ยงลายได้ดีครับเลียวม้าอิโตะแล้วจะยิงด้วยขวาหลอกเข้าซ้ายข้างแต่ของเขาแล้วครับถนัดของเขาแล้วครับเราเลือกยิงเสา2ครับ2-0ครับงดงามมากครับจังหวะนี้ครับ โอ้แผงรับตั้งใจจะเช็คล้ำหน้าครับแต่ยังมีผู้เล่น หมายเลข6นะครับที่ เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับวรินทร์ครับเปิดด้วยซ้ายบอลลอยไปหน้าปากประตูติดหัวของคาตาโนะครับบอลลอยมาแล้วเก็บบอลได้ครับสำหรับอัตพล แล้วจะเปิดไปก็ติดทางชูลป้าครับแล้วดวลกับเลียวมาอิโตะแล้วบอลมาเข้าทางของสหรัฐครับสวิปไปทางขวาแล้วเป้าหมายอยู่ที่เจษดาเบิ้ลไปทีเดียวครับแล้วหลุดเดี่ยวมาแล้วครับแล้ววินโมอ่องครับหลุดเดี่ยวละวิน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 เจษดาครับเรียบร้อยครับ1ประตูต่อเป็นประตูที่3ครับของเจ้าบ้านครับมันเจษดาบาชาลีครับแล้วเป็นประตูที่4ที่5ครับของเจ้าตัวด้วยครับ ระยอง เป็นจังหวะที่เล่น 1-2 ครับแล้วเป็นลวินโมอ่องครับหลุดเดี่ยวครับแล้วหลอกจะยิงแล้วพลิกก็จะล้มครับกลายเป็นเจษดาครับที่เติมเข้ามาแล้วยิงสวนเข้าประตูไปครับจังหวะนี้เอาชนะกับดักล้ำหน้าแล้วหลุดเดี่ยวครับจังหวะนี้ครับไม่ล้ำแน่นอนครับเพราะบอลมันไหลไปข้างหน้าแล้วครับเจษดามาจากข้างหลังครับ นงศักดิ์ยกมือ เอามาเซตกันใหม่ครับตอนนี้ชัยนาทเองก็ ต้องเห็นใจครับเพราะว่าจำนวนผู้เล่นเองในสนามก็น้อยแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเองก่อนเกมเนี่ยทางโค้ชเมธครับสุเมธอยู่โตก็ให้สัมภาษณ์ในแมตช์ที่แล้วว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับในทีมต้องประคองตัวครับในเลกแรกให้ได้ก่อนแล้วนะครับมาเลียวมาอิโตะครับดูทักษะครับทักษะหลบโอ้โหครับตายแล้วครับเลียวมาอิโตะไหลมาให้ยอดรักยอดรักแล้วยิงออกไปเองครับ ง่ายขึ้นสำหรับเจ้าบ้านครับ ทิ้งบอลมาหน้าปากประตูครับเลียวมะมงเช็ดมาให้แล้ววินโมอ่องแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับประตูที่4ครับของระยอง เอฟซี ครับผู้เล่นหมายเลข6ครับแล้ววินโมอ่องครับและลวินโมอ่องเองก็ทำประตูที่4ของทีมครับดูจังหวะนี้ครับ เจษฎาบาชลีมาแล้ว assist เข้ามา เป้าหมายโอ้เป็นทาง เลียวมาอิโตะครับ assist ครับแล้วเป็นลวินโมอ่องครับยิงด้วยเท้าซ้ายเด็ดขาดมากครับเช็ดใต้คานเข้าประตูไปเป็นประตู